พี่น้องชาวสมุทรปราการที่เคารพครับ ผมเห็นเขาร้องเพลงกันหลายเพลงแล้ว ไอ้ที่จะร้องเพิ่มเติม ก็เกรงว่ากกต.จะตีความเป็นเวทีมหรสพ แต่ในเมื่อมาพบกับพี่น้อง เห็นเขาประกาศศักดาเรื่องการเป็นคนมีแสงกันมาก ผมก็อยากจะแสดงตัวเหมือนกันว่าผมก็ไม่ธรรมดามีแสงกับเขาเหมือนกัน ถ้านั่นคือสุทินคลังแสงถัดไปคือจาตุรนต์ฉายแสงนี่ก็ณัฐวุฒิสะท้อนแสงครับ ส่องมามุมไหนสะท้อนได้ทั้งนั้น โดยเฉพาะว่า ถ้าเผด็จการมองมาแล้วสะท้อนแสบตาเลย พี่น้องครับ แต่มีอีกคนหนึ่ง ชื่อนายวิรัต รัตนเศรษฐ์ พรรคพลังประชารัฐ อีตาคนนี้สงสัยจะหิวแสงครับ พูดอยู่3 วันติดแล้ว วันแรกก็บอกว่าไม่มีปัญหาละ เดี๋ยว พอเลือกตั้งเสร็จ เพื่อไทย ก็จะจัดตั้งรัฐบาลกับพลังประชารัฐ ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก เพื่อไทยเขาก็ปฏิเสธ ว่าไม่ใช่ไม่จริง ภูมิธรรมเวชยชัยตั้งโต๊ะแถลงที่พรรคบอกว่าคุณวิรัตฝันกลางวันหรือเปล่า โทนี่วูดซัมทวิตเตอร์เพราะถูกพาดพิงนะครับ ไม่ได้หมายความว่านั่งอยู่ในเพื่อไทยอยู่เมืองไกลแต่เขาพาดพิง ว่าจะโทรมา บอกให้พรรคเพื่อไทยยกเก้าอี้นายกให้โทนี่วูดซัมก็บอกว่า เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยไม่โง่ จะยกเก้าอี้นายกให้ประยุทธ์หน่อยแน่นึกว่าจะหยุด ให้สัมภาษณ์ต่อว่าคราวที่แล้วเห็นยกให้ธนาธร พี่น้องที่เคารพ มันไม่เหมือนกัน คราวที่แล้วอย่างน้อยที่สุด พรรคนั้นก็เป็นพรรคฝ่ายเดียวกัน ประการต่อมา การสู้ในสภาคราวนั้นอยู่ในสภาพเป็นรอง แววพ่ายแพ้ 100% การที่จะจับมือกันทำงานในฐานะฝ่ายค้าน จึงหมายถึงการให้เกียรติจึงหมายถึงการแสดงความจริงใจระหว่างกัน แต่วันนี้มันไม่ใช่ วันนี้เพื่อไทยมั่นใจว่าไม่แพ้มั่นใจว่าชนะและชนะเกินครึ่งแลนสไลด์ แล้วถ้าเพื่อไทยชนะเพื่อไทยต้องเป็นรัฐบาลนายกรัฐมนตรีต้องมาจากแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย เรามีอยู่แล้วตั้ง3 คน จะให้พลเอกประยุทธ์ได้ยังไง คู่แข่งนะไม่ใช่ลูกใช่เต้า จะคอยอุ้มชูดูแลให้เป็นใหญ่ แพ้ก็ถอยไป ไม่ใช่รู้ตัวว่าจะแพ้แล้วก็มาสะกิดว่าให้เขาให้เขาให้เขาไม่ใช่ ไปเล่นที่อื่น ที่นี่เขาจะทำงาน ที่นี่เขาจะเดินหน้านโยบาย ไหนว่า3 ป.แน่นักอะ ไหนว่ามีสว250 คน ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็ไม่กล้าเป็นแคนดิเดตคนเดียวแล้ว ส่วนพลเอกประวิตรก็ส่งวิรัติออกมาขอว่าเพื่อไทยให้เขาให้เขา ผมจะบอกเลยนะครับพวกคุณรู้ไว้3 ป.ประยุทธ์ประวิตรประป๊อก ไม่แน่หรอกวันนี้เพื่อไทยมาแล้วเหนือกว่า3 ป.เรามี3ทองพานทองแท้พินทองทาแพทองทาน3ทอง มันเหนือกว่า3 ป.ชัดๆแล้วพี่น้องที่เคารพ ให้ท่านสบายใจนะครับ ว่านโยบายทุกอย่างตั้งแต่หัวหน้าชลน่าน คุณแพทองธารคุณจาตุรนต์คุณสุทินประกาศ จะเป็นนโยบายหลัก ของรัฐบาล จะเอามาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ผู้คน ของประเทศนี้ทุกข์ยากอับจนมาแล้ว8 ปี ปีที่ 9เราจะเดินหน้าสู่ชีวิตใหม่ พรรคเพื่อไทยจะสร้างสิ่งที่ดีกว่าให้ประชาชน โพลทุกสำนัก บอกว่าเพื่อไทยนำโด่งนำโด่งและพุ่งขึ้นในทุกรอบการสำรวจ แต่ขอให้ท่านรับรู้ ยิ่งเพื่อไทยโพลสูงขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งต้องทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้นพรรคเพื่อไทยไม่เคยชะล่าใจไม่เคยลำพองใจจะทำงานเต็มที่ทุกสนามเพื่อชนะเลือกตั้งครั้งนี้ให้ได้ แพทองธารชินวัตร บอกทีมงานพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ ว่าทุกวันนับจากนี้จนถึงวันหย่อนบัตรลงคะแนนไม่หยุดไม่เหนื่อยไม่ป่วยไม่พักไม่คลอดไม่คลอดไม่ได้ครับไม่ต้องคลอดฮะ คลอดนี่ต้องคลอดครับ ครบกำหนดก็ต้องคลอด แต่การคลอดของแพทองธารมันมีรหัสสัญญาณสัญลักษณ์เพราะกำหนดคลอดอาจจะใกล้เคียงกับวันเลือกตั้งแพทองธารจะให้กำเนิดชีวิตใหม่พรรคเพื่อไทยจะสร้างชีวิตใหม่ให้ประชาชนเช่นเดียวกัน เป็นชีวิตใหม่ที่ไม่มีหนี้สิน เป็นชีวิตใหม่ที่มีรายได้เพิ่ม เป็นชีวิตใหม่ที่ปลอดยาเสพติด เป็นชีวิตใหม่ที่มีเสรีภาพเสมอภาคเท่าเทียม เป็นชีวิตใหม่ที่ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจเผด็จการอีกต่อไป เป็นชีวิตใหม่ที่ทางใครทางมันกับประยุทธ์และประวิตรวงษ์สุวรรณ เอาไม่เอา เอาไม่เอา พี่น้องครับ ให้ท่าน ไม่ต้องขาน นี่ก็ให้ความร่วมมือเกินเหตุ พูดกันวันนี้ ให้มันเด็ดขาดครับ เราไม่ได้เป็นศัตรู ที่มุ่งร้ายหมายขวัญทำลายชีวิตกัน แต่เราเป็นคู่ต่อสู้ต่างอุดมการณ์ ซึ่งไม่สามารถ ที่จะจับมือร่วมทางกันได้ตราบใดที่ประชาชน ให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่ง ปัญหาของประเทศทั้งหมด ความทุกข์ยากทั้งหมดของประชาชนพรรคเพื่อไทยจะแบกรับเอาไว้เพื่อไทยจะแบกประเทศแต่จะไม่แบกประวิตรหรือประยุทธ์เด็ดขาด เอาให้มันชัดเจนกันไป พี่น้องครับ ส่วนว่า แคนดิเดตนายกอีกคน เพราะเดี๋ยวนี้หลายคนบอกว่าเห็นสองแล้ว อยากจะดูอีกหนึ่ง ว่าอีกหนึ่งเป็นใคร ขอให้ใจเย็นๆนายแพทย์ชลน่านเขาจะนัดประชุมกรรมการบริหารพรรค วันที่ 5 เมษายน แล้วหลังจากนั้นเย็นวันที่ 5 พรรคเพื่อไทยเขาจะเปิดเวทีปราศัยใหญ่ในกรุงเทพมหานครเปิดตัวนโยบายสำคัญและเปิดตัวแคนดิเดตนายกครบทั้ง3คน จะไปเชียร์กันไหม ไปเชียร์กันไหม สมุทรปราการเป็นเมืองริมแม่น้ำ มีทางออกทะเลเขาเรียกว่าปากน้ำ พี่น้องสมุทรปราการจำนวนไม่น้อยเป็นชาวประมง ชาวประมงไทยเคยเป็นเจ้าสมุทร ในน่านน้ำไทยมีเรือประมงไทยมีศักยภาพในการจับปลาหาปลาระดับโลก สมัยผมเป็นโฆษกรัฐบาลนี่เคยเป็นนะครับโฆษกรัฐบาลเนี่ย เป็นในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ไม่ได้เข้าไปนั่งในทำเนียบครับ เพราะว่าพันธมิตรเขายึดไว้ปลูกข้าว แต่ตอนผมเป็นโฆษกรัฐบาลผมตามนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ ไปประชุมบิมสเต็กที่ประเทศอินเดีย มีการหารือทวิภาคีระหว่างผู้นำไทยกับผู้นำบังกลาเทศ เรื่องสำคัญเรื่องแรกที่ผู้นำบังกลาเทศร้องขอความร่วมมือจากผู้นำไทย คือต้องการวิทยาการองค์ความรู้ด้านการประมงของไทย ไปพัฒนาการประมงของประเทศเขา ท่านเห็นไหมครับ ว่าประมงไทยมีเกียรติยศศักดิ์ศรี ประมงไทยเป็นที่ชื่นชมเชื่อมั่นของนานาชาติ แต่วันนี้ ประมงไทยบอบช้ำสาหัส ด้วยอำนาจรัฐที่เขาปล้นไปจากประชาชน ไปตกลงกับคนต่างด้าวเท้าต่างแดน แล้วก็ทำให้กฎหมายบางฉบับบางมาตรา กดขี่ชาวประมงจนไม่มีเรือออกหาปลา แต่ก่อนร่อนชะไร เรือประมงไทยได้ออกหาปลาในทะเล เดี๋ยวนี้ชาวประมงไทยออกหาปลากระป๋องในร้านชำแล้วครับ ไม่มีกิน นี่คือความจริง แต่ก่อนในทะเลไทย มีชาวประมงไทยเป็นเจ้าสมุทรวันนี้ในทะเลไทยที่เมืองแกลงกับที่ปึกเตียนมีแต่นางผีเสื้อสมุทรยืนอยู่เท่านั้น เพื่อไทยกลับมาเรือประมงจะลงน้ำหาปลา ประมงไทยจะคืนสู่ความเป็นเจ้าสมุทรอีกครั้ง พี่น้อง ผู้ใช้แรงงานทั้งหลาย เขาบอกไปแล้วหลายรอบ ภายในปี 70 ท่านจะมีรายได้ขั้นต่ำต่อวัน ไม่ต่ำกว่า600 บาท บางคนบอกว่าเดือดร้อนมา8 ปีขอเร็วกว่านั้นได้ไหม ตอบว่าถ้าเศรษฐกิจมันโตไว ขึ้นสูงกว่า 5% ในแต่ละปีเผลอๆ2 ปี 3 ปีแรกก็ได้แล้ว600 ปีที่ 4 จะได้มากกว่า600สำคัญก็คือว่า ท่านจะรอ600วันนั้น หรือจะเห็นแก่ 1,000 วันนี้ มันสำคัญตรงนี้ครับ600เอาไหม เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 เอาไหม กระเป๋าเงินดิจิตอลเอาไหม แล้วถ้าใกล้เลือกตั้งพรรคฝ่ายตรงข้ามเอาตังมาให้1,000เอาไหม นั่น แล้วไหนบอกว่าน้องจะรอพี่600เอาไหม เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 เอาไหม กระเป๋าเงินดิจิตอลเอาไหม แล้วถ้าพรรคฝ่ายตรงข้ามเอามาให้1,000เอาไหม แล้วถ้าเขาบอกให้เลือกเขาเลือกไหม จะเลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน เท่านี้ก็แลนสไลด์เอาไปโลด พี่น้องครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เกียรติยศศักดิ์ศรีของคนไทยต้องเท่าเทียมกัน จะไม่มีระบบอภิสิทธิชนมารังแกลูกหลานคนยากคนจน ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเกิดมาต้องมีสิทธิ์ฝันและต้องมีสิทธิ์สู้เพื่อฝันของตัวเอง เลิกเสียทีระบบเกณฑ์ทหารบังคับลูกชาวบ้านไปซักกางเกงใน เพื่อไทยเป็นรัฐบาลระบบเกณฑ์ทหารจะเป็นเกณฑ์ทหารสมัครใจลูกชาวบ้านจนก็จริงแต่ไม่มีหน้าที่ซักกางเกงในให้ลูกเมียใคร ถ้าลูกเมียนายทหารใหญ่ๆซักกางเกงในไม่เป็นผมไม่รู้นะครับพุทธังธัมมังแต่สังฆังต้องรักษาละ ให้ซักกันเอาเอง พี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล รัฐธรรมนูญ 60 ฉบับปัจจุบัน ไม่ต้องแก้แต่ทำใหม่ทั้งฉบับโดยสสรจากการเลือกตั้งของประชาชน ไม่มีสวมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ไม่ต้องมียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยตลอดมา ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล กฎบัตรกฎหมาย ที่จะดูแลตรวจสอบ ไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน จะทำอย่างเข้มข้น จะใช้เทคโนโลยีระบบดิจิตอลเข้าไปในการประมูลจัดซื้อจัดจ้าง ทุกอย่างที่เป็นขั้นตอนการขออนุญาต จะทำให้มันจบภายในขั้นตอนเดียวคุยกันบนโต๊ะ ด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความโปร่งใส ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อประชาชนไม่เหมือนประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ราคาพลังงาน ค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สลดลงทันที ราคายาบ้าที่ลดมา8 ปีมันต้องหายไปจากประเทศไทย ยาเสพติดต้องหมดไปกัญชาต้องพ้นไปจากมือเยาวชน อยู่กันจนเด็กประถมจะยำกัญชาให้ครูประจำชั้นอยู่แล้วก็ไม่แก้ปัญหา พี่น้องที่เคารพ ตัดสินใจให้เด็ดขาดเถอะครับ นานแล้วเกือบ10 ปี ผมเพิ่งได้กลับมา ปราศัยที่สมุทรปราการก็วันนี้ ก็เลยพูดกันชัดๆ เปิดเปิด เคลียร์เคลียร์ มีบางคน พยายามจะบอกว่า พรรคเพื่อไทย พูดยังไงก็ไม่เชื่อ เดี๋ยวก็จะต้องจับกับคนนั้นเดี๋ยวก็จะต้องจับกับคนนี้ นี่ผมถามจริงๆไงคนที่พูด นี่ขนาดว่าเราทำกันขนาดว่าคนท้อง8 เดือนกว่ายังออกมาสู้อยู่ทุกวัน เราทำกันจนว่ามากันขนาดนี้ไปกันทุกที่ทุกจังหวัดทุกเวทีเราทำขนาดนี้คุณยังคิดว่าเราจะยกเก้าอี้นายกให้พวกคุณอีกเอาอะไรคิดวะ อย่าว่าแต่เอาหัวสมองเลยเอาหัวสิวคิดก็ไม่ได้ ดังนั้น วันที่14 พฤษภาคมนี้ จึงจะเป็นวันนัดหมาย ที่ผ่านมา ท่านเคยเลือกพรรคเพื่อไทยยกจังหวัดมาตลอด ไม่ว่าปี 48 ไม่ว่าปี 50 ไม่ว่าปี 54 เพิ่งพลาดไปคราวที่แล้วนี่แหละ ปี 62 ไม่น่าเชื่อครับ คือข้างหน้าบอกว่าก็เต้นไม่มามาได้ยังไงเราไปอยู่ไทยรักษาชาติเขายุบแหกโค้งอยู่เลย มาไม่ได้ คราวนี้ก็เกือบมาไม่ได้นะครับ เขาเอาไปขังไว้ดีว่าปล่อยมาก่อนได้มาเป็นผู้ช่วยเขา แต่พี่น้อง คราวนี้ มากันครบ และผมก็มายืนกับพี่น้องอยู่ที่นี่ เราเคยต่อสู้ด้วยกันเราเคยร่วมเป็นร่วมตายด้วยกัน วันนี้ถ้าท่านยังมีผมผมก็มีท่านเรามีกันและกันอยู่เสมอ4 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงล่ะครับ ปากน้ำ เพื่อไทยเสียไปทั้งจังหวัด7 เขต พี่น้องเลือกพรรคที่ประยุทธ์เป็นนายกทั้ง7 เขตเลือกไปเลือกมาปรากฏภาพอันเป็นเกียรติยศและเป็นความประทับใจของคนสมุทรปราการ1 ใน 7 คนได้สร้างผลงานกราบตีนประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านจะเลือกผู้แทนไปกราบตีนเขาอีกแล้วครับ ท่านต้องเลือกผู้แทนไปทำงานให้ประชาชนเลือกผู้แทนไปก้มหัวให้ประชาชนและผู้แทนเหล่านั้นทุกคนอยู่แล้วในพรรคเพื่อไทยทั้ง8 คน 8 เขต ขอให้เรา ตัดสินใจร่วมกัน ตั้งแต่คืนนี้ และหลังจากคืนนี้ก็ขอให้บอกกล่าวกันต่อไป เลือกพรรคอื่น เปลี่ยนรัฐบาลไม่ได้ แต่ถ้าเลือกเพื่อไทยเปลี่ยนรัฐบาลได้ได้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลได้ทุกนโยบาย กระเป๋าเงินดิจิตอลอายุ 16 ปีเป็นคนไทยถือบัตรประชาชนให้หมดเลยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ตกลงปลงใจด้วยกันไหม ใครตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจะเลือกเพื่อไทยขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ยกจังหวัดใช่ไหม แลนสไลด์ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับณัฐวุฒิ ใสเกลือ
และขุนพลของพรรคเพื่อไทยครับที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจนถึงขณะนี้ครับแพทองธารชินวัตรครับพี่น้องครับ
เพื่อไทยทุกคนเพื่อประชาชนทุกวัยต้องเปลี่ยนแปลงไปให้ได้ประเทศไทย
พานทองแท้ ชินวัตรครับพี่น้องครับ
สสนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
ของเรา ลดความเหลื่อมล้ำก้าวนำเรื่องการศึกษารวมกันพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์และพืชผลไทย
ท่านอดีตรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินครับพี่น้องครับ
เพื่อไทยทุกคนไม่ต้องยากจนเหมือนเก่า
อดีตรัฐมนตรีสุริยะ
เศรษฐกิจไทยของเราโต 5% ทุกปี
จึงรุ่งเรืองกิจครับพี่น้องครับ
ทุกคนมีหวังการเดินทางสะดวกวันนี้สุขภาพที่
ท่านอดีตรัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะ
คุณพงษ์กวินจุงรุ่งเรืองกิจครับพี่น้องครับ
ดีทั่วทุกที่เพื่อไทยทุกคน เรื่องแก้ปัญหาที่สั่งสมตลอดมาเลยเวลาตั้งหลายปีเลือกตั้งครั้งนี้ต้องร่วมมือกัน
กรรมการบริหารพรรคครับคุณสุรเกียรติเทียนทอง คุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์
และพี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กับแพทองธารชินวัตรอีกครั้งหนึ่งครับ
เธอกับฉันทั่วไทยต้องมีมุ่งมั่นปากกาเป็นอาวุธสำคัญพวกเรานั้นเลือกเพื่อไทย
เชียร์ไม่เชียร์
เพื่อไทยต้องแลนสไลด์เริ่มต้นคิดใหญ่เพื่อไทยทุกคน
พานทองแท้ชินวัตรครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงพี่น้องสมุทรปราการจะเปลี่ยนรัฐบาลเป็นเพื่อไทยทั้งรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี
มองไป ให้ถึงจุดหมายที่เราฝันใฝ่ เพื่อไทยทุกคน รวมใจพี่น้องทั่วไทยไม่ว่าที่ใดเพื่อไทยทุกคน
14 พฤษภาคมนี้เลือก2 ใบเพื่อไทย2ใบเปลี่ยนรัฐบาลกัน
รวมกัน ต่อไป
วันนี้นะครับขุนพลพรรคเพื่อไทย
ใหญ่ ทำเป็น
มากันครบครันนะครับขอเสียงให้กำลังใจกับวรชัยเห
ไทยทุกคน
มาร่วมกันนะคะพี่น้อง
มะครับพี่น้องครับ
ท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์ค่ะ
มาร่วมกัน คิดใหญ่ ทำให้เป็นจริงได้
ดร.
โดยการที่เลือกพรรคเพื่อไทย
พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับ
ทั้งคนทั้งพรรคเพื่อไทยทุกคนค่ะ
ขอเสียงกองเชียร์คุณสำริดเห
เพื่อไทยทุกคน
มะด้วยค่ะ
ไม่ต้องอับจนหัวใจ
สมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับคุณนิคมบุญวิเศษครับพี่น้องครับ
ปัญหาของคุณมากมายจะต้องหมดไปสักที ลดทอนปัญหาปราบปรามยาเสพติดทันทีทำให้สังคมนี้มีสิทธิเสรีเพื่อพี่น้องไย
กองเชียร์คุณพินโยกิจเลิศไพโรจน์ค่ะ
เรื่องแก้ปัญหาที่สะสมตลอดมาเลยเวลาตั้งหลายปีเลือกตั้งครั้งนี้ต้อง
คุณชานันยอดหงส์ครับ บัญชีรายชื่อเพื่อไทยครับ
ดร.
ร่วมมือกัน
ลินทิพรวรินทร์พัชรโรจน์รองเลขาธิการ
เธอกับฉันทั่วไทยต้องยึดมั่นปากกาเป็นอาวุธสำคัญพวกเรานั้นเลือกเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยและรักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ
เพื่อไทยต้องแลนสไลด์เริ่มต้นคิดใหญ่เพื่อไทยทุกคน
คุณเดียขัตติยาสวัสดิผล ลูกสาวเสแด ง
นายแพทย์เชิดชัยตันติสิรินค่ะ
มองไปให้ถึงจุดหมายที่เราฝันใฝ่
คุณเอกพร รักความสุขครับพี่น้องครับ
เพื่อไทยทุกคน
คุณชาญยุทธแห่งตระกูลค่ะ
รวมใจ พี่น้องทั่วไทยไม่ว่าที่ใดเพื่อไทยทุกคน
ท่านนิคมไวยรัชพานิชค่ะขอโทษ
ร่วมกัน ต่อไป
และก็ผู้สมัคร
คิดใหญ่
สมุทรปราการ
ทำเป็น
ทั้ง8เขตนะครับ ได้ขอเสียงให้กำลังใจ
เพื่อไทยทุกคน
นะเขตหนึ่งขอเสียงเขตหนึ่งดังๆ
ว่าที่ผู้สมัครรัฐกิจแห่งตระกูลด้วยค่ะ
เขต2เขต2สมุทรปราการขอเสียง เขต3ประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัย เขต
เพื่อไทยต้องแลนสไลด์เริ่มต้นคิดใหญ่เพื่อไทยทุกคน
4 สำริดเห มะครับพี่น้องครับ เขต
มองไป
5นิติพล
ให้ถึงจุดหมายที่เราฝันใฝ่เพื่อไทยทุกคน
บุญเพชรครับพี่น้องครับ เขต 6นฤมล
รวมใจ
ทานดำรงครับพี่น้องครับ
พี่น้องทั่วไทยไม่ว่าที่ใดเพื่อไทยทุกคน
เขต 7 อดีตรัฐมนตรีประชาประสบด
ร่วมกัน ต่อีไป เริ่มเปลี่ยนเพื่อไทย
เขต 8 สสพี่เล็กสลินทิพย์สุขวัฒน์ครับพี่น้องครับ
คิดใหญ่ ทำเป็น
เขต 2 อยากกินอีกนะครับ
เพื่อไทยทุกคน
พินโยกิจเลิศไพโรจน์
เพื่อไทยทุกคน เพื่อไทยทุกคน
เขต 1แพรวพันธ์พุทธพิบูล เอาละครับวันนี้
แล้วก็
เวทีปราศัยใหญ่ของเพื่อไทยนะครับสมุทรปราการคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนขอกราบขอบคุณพี่น้องที่รักเคารพทุกท่านครับ
ค่ะขอบคุณคุณสิทธิชัยกิจธเนศวรด้วยค่ะจากนครนายกนะคะ
เพื่อไทยทุกคนเพื่อประชาชนทุกวัยต้องเปลี่ยนแปลงไปให้ได้ประเทศไทยของเรา
เอาละครับ สำหรับสมุทรปราการในค่ำคืนนี้ วันพรุ่งนี้ เราจะไปกันที่
ลดความเหลื่อมล้ำก้าวนำด้านการศึกษารวมกันพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์และพืชผลไทยเพื่อไทยทุกคน
จังหวัดปทุมธานี ไหนใครจะตามไปเชียร์ที่ปทุมธานีขอเสียงดังๆหน่อยครับ สำหรับวันนี้นะครับ
ไม่ต้องยากจนเหมือนเก่าเศรษฐกิจไทยของเราโต 5% ทุกปี
คุณปอยตรีชดาศรีธาดา ผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับ
ทุกคนมีหวังการเดินทางสะดวกและมีสุขภาพที่ดี
พร้อมทีมงาน เวทีปราศัยใหญ่เพื่อไทย สมุทรปราการ
ทั่วทุกที่เพื่อไทยทุกคน
คิดใหญ่ ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณ
เรื่องแก้ปัญหาที่สะสมตลอดมาเลยเวลาตั้งหลายปีเลือกตั้งครั้งนี้ต้องร่วมมือกัน
และขอลาไปก่อนพร้อมกับกล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เธอกับฉันทั่วไทยต้องยึดมั่นปากกาเป็นอาวุธสำคัญพวกเรานั้นเลือกเพื่อไทย
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะระวังกระเป๋ากันด้วยนะคะ